สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกมเอ่อ เอ ไอ โอ ยู เนาะ
Full of cozy ashes, ashes, we all fall down.
เออมีการกางตูดด้วยอ่ะโอเคปะเราเริ่มเล่นเกมกันเลยคือกดเข้ามาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะจ๊ะ โอเคปาไปเล่นกันเลย เออเข้าไปแล้วโอเคครับตอนนี้เราก็เข้าถึงเส้นชัยแล้ว เย้เงินมาเร็วเงินมาเต็มเลยวันนี้เราก็เป็นช่วงเล่นเกมบนมือถือนะโอ้ยมี Wi-Fi ก็จะมีโฆษณาเนาะโอเคออกก่อน มาเร็วมาเร็วเฮ้ยแค่น้ำตาลแผ่น ยากแล้วบัดทีนี้แค่ยังไงล่ะ อุ้ย อุ้ย แค่ผิดชีวิตเปลี่ยนโอเค
New Sword Man
ตั้งใจ
เกมมือถือจอมยุทธกำลังภายใน ที่กำลังมาแรงที่มีให้เล่นถึงหกสำนักองค์เรื่องมาจากนวนิยายสุดคลาสสิกของกิมยงจากเรื่องกระบี่เยื้อยุทธจักร
โอ้โห เซ็นเซอร์ได้ไหม เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์
ระบบสัตว์เลี้ยงสุดแสนจะน่ารักโดดเด่นด้วยเครื่องแต่งกาย
โอเคมา ไปเล่นกันเลย เซ็นเซอร์แล้วเนาะ
ออกท่องยุทธภพไปพร้อมกับสัตว์ขี่ มีระบบโซเชียลให้สร้างมิตรภาพมากมาย
โอเคอาจจะเซ็นเซอร์แล้วปะ
แล้วจะรออะไรล่ะคะ
เดี๋ยวเราจะ
หยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดลงทะเบียน
ไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวรอก่อน มันยังไม่เสร็จสักทีโอเคเสร็จแล้ว มาเกมนี้โอ้ยนี่ดึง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  ง่ายมากดึงแบบง่ายๆนะดึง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 เนี่ย แค่นี้เองงั้นเหรอ แค่นี้โอ้โห มันแค่นี้เองอ่ะทุกคน มันไวเกินไป มันไวเกินไปเงินมาแล้วโอ้ยกระจกว่ะ ลอง เฮ้ย ตรงทางนี้ทางนี้แล้วก็ทางนี้แล้วไปเลยโอเค มีบอกนะมันไม่ตื่นเต้น มันไม่ตื่นเต้น ไปต่อเลย เฮ้ย ตักจี จุ๊บ ตักจี ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วทุกคน เฮ้ยเกมไปไวมาก เกมมันไปไวอย่างนี้โอเค โอ้ตักจี ตักจียังตีไม่โดนน่าจะต้องเอาข้างๆเหรอ ตรงเนี้ยมันทำไม่ได้อ่ะ โอ้ย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผม อืมเร็วๆหน่อยโอเคมาแล้ว อะไรอ่ะ ก็รูปยิ้ม ตึ๊บ ไม่ดาวไม่เอาดาวไม่เอาดาวไม่เอาดาว ไม่ดาวเย้ยิ้มจริงๆด้วย รอดไปรอดตัวไป เฮ้ยมันนานนั้นเนี่ยมาไวมาอีกแล้ว อืมตึ๊บปึ๊บ มาแล้วเงินเงินของเรามาแล้วอะไรวะเนี่ย อึ๊บหยุด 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 ปีนเหรอปีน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  อะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย ก็ตายหรอก กระดึบด้วยอะ ไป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  มันทำยังไงอ่ะ มันทำยังไงเนี่ยไม่รู้อ่ะ ไม่รู้นะมันทำยังไงเนาะ
เกมมือถือจอมยุทธกำลัง
โอเคมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวข้ามไปเลยละกัน โอเค โอเคเริ่มแล้วใช่ไหมไป ห้ามโดนกับระเบิดว่ะ เก็บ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  เอ้ย มีกับระเบิด ไอ้ ตายเลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเรา